มีคนหนึ่งก็พูดว่าคนหนึ่งติดคุกออกมากลับประพฤติตนเป็นคนดีมากกลับเป็นคนดีมีศีลธรรมขณะติดคุกออกมาแต่คนหนึ่งเรียนเก้าประโยคเจ็ดประโยคนะออกไปกลับไปประพฤติตนที่ไม่เหมาะสมเห็นไหม คือการบวชเรียนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าไปเรียนอย่างนั้น โอ้ถ้าเรียนปอโทเนี่ย เรียนด็อกเตอร์ปอเอกก็ตาม เวลาโมโหมามันก็โง่กับพอๆกันกับปอสี่จริงไหม มันไม่ได้ส่งเสริม ความรู้นี่ไม่ใช่ทำให้คนเป็นคนดีนะ เข้าใจไหมเหมือนกับคนมีเงินเยอะๆไม่ใช่คนดีก็มีนะเพราะความหมายของคนดีต้องมีคุณธรรมมีศีลต่างหาก ศีลต่างหากสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนินิพุติงยันติเห็นไหม เห็นไหมศีลต่างหากเพราะงั้นความรู้เนี่ยไม่ว่าปอโทปอเอกปออะไรก็ตามไม่ได้หมายว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีส่วนมากคนมีความรู้นี่แหละเห็นไหมในเมืองไทยก็มีแต่พวกเอารัดเอาเปรียบอยู่พวกนี้ถ้าไม่มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจไม่มีหิริโอตตัปปะมันก็เลวร้ายได้ทั้งนั้นแหละยิ่งปัญญาทางโลกมากๆมันก็จะทำลายล้างได้สูงมาก จริงไหม เพราะฉะนั้น คำว่าคนดีมีคุณธรรมเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากคนดีเนี่ยหายากยิ่งกว่าเพชรกว่าทองอีกเข้าใจไหม เพชรทองยังมีขายตามตลาดนะ ไปเลือกซื้อได้เลยแต่คนดีเนี่ยหายากที่สุดคนดีที่มีคุณธรรม นะมีศีลธรรมประจำใจเพราะฉะนั้นถ้า ตอนนี้ถ้าศีลธรรมไม่กลับสู่มาสู่ใจของคนเราเนี่ย รู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศเราจะอยู่กันยังไงล่ะ ใจมนุษย์นี่แหละเลวร้ายที่สุด ใจมนุษย์นี่แหละที่โลกขาดแคลนทุกวันนี้ไม่ใช่ขาดแคลนอย่างอื่นนะ ขาดแคลนน้ำใจน้ำที่มีรส อร่อยที่สุดคือน้ำใจ รสเลิศที่สุดก็คือน้ำใจเพราะฉะนั้น พวกเราขาดน้ำใจกันน้ำที่เย็นที่สุดก็คือน้ำใจมันจะมีน้ำใจไม่ได้เลยถ้าขาดศีลธรรมขาดความเมตตา เข้าใจไหม ทุกวันนี้ ไม่ว่ามึงจะมีเงินมีทองฝนทุกเม็ดจะตกเป็นทองคำก็ไม่ทำให้มนุษย์มีความสุขมากขึ้น ถ้าใจมนุษย์ขาดศีลขาดธรรม จำไหม
คำถามจาก YouTube นะคะ จากคุณณเดชน์เรียนภาษาบาลีแล้วรักษาพุทธศาสนาได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกถ้าถ้าเรียนบาลีแล้วไม่ได้ฝึกปฏิบัติอย่าลืมนะนั่นแหละคือสัทธรรมปฏิรูปอย่าเข้าใจผิดนะเรียนมาเก้าประโยคก็สึกไปทำร้ายคนอยู่สึกไปมีลูกมีเมียทำบาปทำกรรมก็เยอะแยะไม่เห็นไปช่วยอะไรได้เลยเก้าประโยคก็ไม่ได้ช่วยตัวเองได้เลย หลวงตาชอบอยู่คำหนึ่งนะอันนี้ไม่ได้ดูถูกใครนะมีคนหนึ่งก็พูดว่า คนหนึ่งติดคุกออกมากลับประพฤติตนเป็นคนดีมากกลับเป็นคนดีมีศีลธรรมขนาดติดคุกออกมาแต่คนหนึ่งเรียนเก้าประโยคเจ็ดประโยคนะออกไปกลับไปประพฤติตนที่ไม่เหมาะสมเห็นไหม คือการบวชเรียนมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าไปเรียนอย่างนั้น คือคนเราถ้าจิตใจไม่ได้ฝึกได้หัดไม่มีศีลมีธรรมเข้าไปครอบงำมันไม่ใช่ธรรมะหรอกเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะว่าการเรียนรู้มากๆมันจะดีนะไม่ไม่ใช่หรอกอย่าลืมว่าพระอรหันต์บางบางบางท่านอ่านหนังสือไม่ออกก็มีนะอ่าไม่ใช่ไปรู้บาลีนะโอเคนะ อ่าวันนี้ก็โอ้ห้าสิบกว่านาทีเลยนะเนี่ยพอแล้วโอเคนะ วันนี้ก็สมควรแล้วมั้งวันนี้ไม่รู้พูดอะไรไปมั่ง <laughs> ไม่รู้ก็ไร้สาระอย่างหลวงตาไม่ใช่พระสิ้นคิดอย่างเดียวนะเป็นพระไร้สาระด้วย ไม่ค่อยมีสาระ นะพวกเราก็ทุกข์เพราะสาระมานานแล้วเนาะรู้จักไร้สาระมั่งเด้อ อย่าไปจริงจังมากนัก นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับเพื่อนๆนะอ่าที่ฟังหลวงตาเมื่อกี้หลวงตาพูดว่าอย่าจริงจังนักอ่าเพราะมันไม่จริงเพราะอะไรล่ะไม่จริงเพราะทุกอย่างมันไม่จริงเราไปยึดว่าจริงนี่แหละคือความผิดพลาดแม้แต่ตัวเราจริงๆมันก็ไม่มีแต่ต้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ในกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาคืออยู่ในกฎของไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่าไปจริงจังนัก เฉพาะชาติเดียวเราก็เป็นหลายอย่างเป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นคนตายอยู่ให้เห็นอยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นขอให้พัฒนาจิตพัฒนาใจศีลธรรมเข้าสู่จิตใจเอาพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าของพวกเราไปน้อมนำประพฤติปฏิบัตินั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์แต่ต่อจิตต่อใจของบุคคลคนนั้นนั่นแหละคือศาสนาจะไม่ห่างจากใจของมนุษย์ของคนนั่นคือศาสนาไม่ใช่วัตถุเอาคนนี่แหละ คือศาสนา ขออนุโมทนาสาธุการสาธุ